ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมคูณเกมเมอร์นะ ก็ ผมไม่ได้ทำคลิปนานเพราะผมขี้เกียจแล้วก็นั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้อัปเดต Mortal Kombat ได้แล้วนะฮะ ปรับแสงแบบ เฮ้ย โอเคนะทุกคนเข้าเกมได้แล้ว เมื่อกี้ผมก็ไปปรับอะไรนิดหน่อย ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่นหอ อี พี หกหรือเจ็ดนี่แหละ นะ ผมจะเล่นมันหมดทั้งสี่หอเลย ซึ่งตัวละครที่ผมได้มาก็มีประมาณนี้แหละ ถ้าที่ผมสุ่มมานะ มาผมจะกองไว้แค่การ์ดเพชรก็พอ เพราะว่าการ์ดเพชรผมมันเยอะมาก ประมาณ มีประมาณยี่สิบห้าตัวนะ <laughs> ก็ยี่สิบห้าตัวก็เลือกได้นะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นหอนี้ก่อน อ๋อ Horror Movie นะ เหลืออีกสองวัน แล้วหอนี่ก็จะหายไปเลย นะ หอต่อไปผมไม่รู้ว่าเป็นหออะไร หรือไม่ก็ไอหออันสุดท้ายนั่นแหละ โหลดสักทีสิ โอ้สองนาทีแล้วเนี่ย โอ้ยังแหลกเลย โคตรแหลกเลย
No one fears you anymore.
เนี่ยยังแหลกเลย โคตรแหลก แหลกเกิน คือมันแหลก จัดเลยอ่ะ หายแหลกยังเนี่ย มาแล้ว ซึ่งก็นะ โอ้โอ้ย หืม อืม เล่นสักหน่อยละกัน เออ เล่นสักหน่อยคงไม่เป็นไรอะนะ เย้ไม่แหลกแล้ว
No one fears you.
เฮ้ มันก็คนละรหัสนะนะ คนละรหัสก็ได้ประมาณนี้แหละ เอา ไทก้าแคลน ฟิลเลย โอเค ไทก้า มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ทิก้า ไทก้า อะไรสักอย่าง ก่อนนะ คือถ้าผมแบบอัดใช้เกมนี้อัดแล้ว แล้วเล่นเกม เอฟ พี เอส ที่แบบโดนยิงตายแน่นอน ทุกคนน่าจะเห็นแล้วในบัตรสไตล์อะนะ โคตรกากอะเอาจริงๆตอนนั้นผมอยู่แรงเลเจนด์ด้วยแหละ แต่ตอนนี้หดเหลือไดมอนด์เลย ตอนแรกหดเหลือแพลตินัมหนึ่งเลย เอาจริงๆคือ skin ปืนในบัตรสไตล์ผมก็ไม่เอาอยู่แล้วอะ skin กอรี่อะ ก็ผมมี skin อันต้าแล้ว แต่ skin กอรี่เนี่ยมันเป็น skin legendary ที่มันไม่ต้องอัพ แต่มันก็มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเนี่ย มันก็แค่เปลี่ยนสีได้ ห้านาทีแล้วนะเนี่ย หกนาทีแล้ว ผมอ่านมาหกนาทีแล้วอ่ะ อี อี ว้าว บอสนูบ มาเละเป็นโจ๊กแน่นอน อ่ะ ว่าผมจะอัปเดตได้ลบไปสิบสี่เกมเลย <laughs> ลบไปสิบสี่เกม ดูบอสดิผมไม่ได้อ่านมาด้วยนะว่าบอสมันมีอะไร เออ สูสี สูสี พอสูสีอยู่ นี่ ติดที่สี่หมื่นหนึ่ง ไม่ได้ใส่เกียร์อันบ็อกมา โอ้โห เกือบตาย เอาเลนมานี่ น่าจะใช้ท่าหนึ่ง โอ้ damage ยังเบาเลย โอ้ เอาสกอร์เปียน สกอร์เปียน นี่ นี่ เป็นไง ลูดเลย สกอร์เปียน อ่า ไม่จบ ไม่จบเว้ย อันบ็อก แบบท่าโคตรกากอะ เอาคามิโอออกมา แล้วก็จัดการ จิ้มจ้วงแทงมันเข้าไป มันเป็นลิซ่าร์ด เดียวนะ ลิซ่าร์ดมันควรจะเหมือนเล็บทายที่เลือดมันสีเขียวอะ ฮะ เรียบร้อยชนะ แต่เกือบแพ้แล้วอะ
No one fears you.
นี่อย่างโหด
Well done.
อีกอันหนึ่งก็นี่ Saurian Armor ที่ผมก็ไม่ใช้อยู่แล้ว เออ ใช้ใช้ใช้ มี Reptile card เพชรหรือเปล่า ไม่ดูอะ มีแหละ มั้ง มั้ง Nightmare Tower อ๋อ นี่มันระดับยากนี่วาย ค่อยดีขึ้นมาหน่อย ระดับยากค่อยดีขึ้นมาหน่อย ไม่งั้นก็จบเร็วเกิน โอ้ ผมละเกียดได้นี่จริงๆ โอ้ อากเอ้ยกดไม่ทัน ตาย เออไปตายอีกโอ้ ยืนนิ่งแบบนี้ก็โดนฟ้าผ่ากลางกระบาลไป โคตรโหด พาเพื่อนโดนฟ้าผ่ากลางกระบาล เรียบร้อย สตัน ตาย เออ ติดคีย์แดงด้วย หมื่นเก้า
No one fears you anymore.
ซึ่งผมต้องพยายามเคลียร์ให้เร็วที่สุด น่าจะประมาณสักสองคลิปนะอันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์ไอ้หอนี้ให้เสร็จกัน เหลืออีกประมาณสี่ห้านาที เดี๋ยวก็ลงคลิปไม่ได้พอดีแหละ คือคลิปผมมันจำกัดแค่สิบห้านาทีที่ลงได้อะตอนแรกมันก็ยี่สิบนาทีนะ แต่ตอนนี้หายหมดฮะ ซึ่งผมไม่อัดคลิปเล่นแมชอารีนาแล้วกัน เพราะว่ามันคักเกินไปเอาง่ายๆ ไว้ เอาสกอร์เปียนออกมาจะได้จบๆไป โอ้โห เลือดสี่หมื่น เออ ทะลวงไส้ โอ้ไม่ติดขี้เลยอ่ะ นี่จับทัน ไปคุยกับร่างมะม่วง อ่าคือมันเตะข้ามโลกเลยนะ คือเลนมันเตะข้ามโลกเลยนะ เลนน่าจะแบบเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดใน ในเกมเพราะว่ามันเตะคนกระเด็นข้ามโลกได้ ขนาดริวแคงมันยังเตะคนกระเด็นข้ามโลกไม่ได้ โอเค เอาไม่ตาย โอ้ไม่ตายอ่ะ เอาไม่โดนอีกโอ้มิส ตาย เล่น โอ้ อะไรของเองเนี่ยบล็อกได้เฉย อาก เรียบร้อยเละเป็นโจ๊กหมู
No one fears you anymore.
เอาจริงๆคือใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรในยี่สิบห้าตัวก็บอกได้นะ <laughs> คือ เอ็ม เค สิบเอ็ด ผมก็มี แต่มันแม่มันผมไม่มีกล้องอ่ะ คือผมไม่มีกล้อง แบบไม่มีกล้องอ่ะไฮโนเมนมาก โอ้โห เวลาแค่นี้ผมน่าจะต้องปิดคลิปนี้ไปก่อนนะ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามมีต่อ มีต่อขีดสอง เพราะว่าเวลามันจะหมดแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดรับนะ